หืม นี่ นายน้อยซูมาแล้วอย่างนั้นเหรอ พี่หกคะ นี่ก็คือผมสีรุ้งในตำนานอย่างนั้นเหรอคะเนี่ย เฮ้ยไม่ไหวจริงๆฮะ เธอยังอยากย้อมผมสีรุ้งอยู่อีกหรือเปล่าล่ะหวานหวาน หนูจะไม่ย้อมผมสีรุ้งอีกต่อไป แต่ว่าจะย้อมผมสีเหลืองแทนค่ะ เธอนี่เป็นเด็กโง่จริงๆเลยนะ ว่าแต่ว่าพี่หกคะ พี่จะต้องแข่งกับเขาอย่างนั้นเหรอคะ อืม ใช่แล้วเหรอเนอะ แล้วถ้าหากว่าแพ้จะเป็นยังไงเหรอคะ ถ้าหากว่าใครแพ้จะต้องคุกเข่าด้วยอีกฝ่ายว่าพ่อนะ ในใจของหวานหวานมีพ่อเพียงคนเดียว แล้วหวานหวานก็ไม่อยากเรียกคนคนนี้ว่าพ่อนะคะ ฉันจะไม่แพ้หรอกนะ สู้ซิงเหมิงเมื่อไหร่กันที่นาย รู้สึกใจเย็นแล้วก็สบายขนาดนี้นะอ๋อที่แท้ก็มีเด็กมาด้วยสินะ นี่คือน้องสาวของฉัน ดูจากหน้าแล้วก็ดูเหมือนว่าไม่ใช่คนเลวนะ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะมีชีวิตที่ขมขื่น ต่อให้เขาจะแต่งงานมีลูกในอนาคต แต่ว่าลูกที่เกิดมาก็จะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยๆ ใครจะเรียกใครว่าพ่อ ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ชัดหรอกนะ แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่เขาต้องตาย พี่ต้าชวนคะ อยากให้หนูทำนายดวงให้หน่อยหรือเปล่านะคะ จะบอกให้นะว่าหวานหวานนะมีแพ็กเกจที่น่าสนใจด้วยล่ะ สูตรลับบรรพบุรุษทำนายดวงชะตาฟื้นฟูบ้านเมือง เป็นไงล่ะ มันคงไม่ง่ายสำหรับนายจริงๆอะนะ เออเออ นี่ พี่ชายต้าชวนคะ หนูนะเห็นว่าวันนี้พลังหยินของพี่เป็นสีดำกลัวว่าจะเกิดภัยพิบัติที่มีเลือดออกก็ได้นะคะ โอ้เด็กน้อย ถ้าอย่างนั้นเธอต้องการให้ฉันทำยังไงล่ะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วล่ะค่ะ การแข่งขันเนี่ยจะแข่งเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ดูเหมือนว่าวันนี้จะฝนตกนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าฉันไม่มีบ้าน จะต้องทำยังไงล่ะ ฉันสัญญากับนายจ้างไว้แล้ว ถ้าหากว่าไม่ลงแข่งวันนี้ จะต้องเป็นฉันที่เป็นฝ่ายสูญเสียเงิน แบบนี้ก็แล้วกันนะ พี่กลับบ้านกับหนูเถอะ เพราะว่าอีกไม่นานหวานหวานก็จะได้เงินสามสิบล้านแล้ว ไม่ ฉันสัญญากับนายจ้างว่าฉันจะรักษาคำพูดของฉัน ถ้าอย่างนั้นดูเหมือนว่าจะช่วยไม่ได้แล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าเมื่อครู่นี้เธอบอกว่าฉันกำลังจะตายไม่ใช่เหรอ ทำไมตอนนี้ถึงไม่พูดแล้วล่ะ เพราะว่าหวานหวานเองก็ไม่มีหนทางเหมือนกันนะคะ ความตายนะขึ้นอยู่กับตัวพี่เองนะ ต่อให้วันนี้จะผ่านไป พรุ่งนี้ก็อาจจะตายได้ หวานหวานเองก็แก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้หรอกนะคะ ว่าแต่ว่ามีกระดาษกับปากกาบ้างหรือเปล่าคะ เออฉันมีจ้ะฉันมี ว่าเสร็จแล้วล่ะ อันนี้เป็นของพี่หกนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นของพี่ล่ะ